เอาละครับท่านผู้ชมมาตอนนี้ก็ใส่กันมาน้ำแตกกระจุยกระจายใส่กันมาแต่น้ำแตกกระสานสั้นใส่เลยเดียวโอ้โหไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยตรงนี้โอ้โหเรือนี้ขวัญจากคุณมาพบกับมาเป็นสวนดาวเรืองไม่มีการลดเรามาสับน้ำกระถอกออกข้างคอใส่กันมาจะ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 กุ้งไหวกุ้งปลาพาลูกพาหลานหลบหนีเข้าฝั่งไทยใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยครับท่านผู้ชมมาดูผลจากคุณนวัลรับผิดชอบลูกน้ำที่ในเที่ยวที่หกแล้วหูพี่น้องมาดูมาดูอ่านี่แล้วรอดฟ้าความเป็นกาฬสินธุ์ไปไปในลูกน้ำสีเงินจากนครพนมกับผู้ต้องหาใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะต่างคนต่างคิดต่างคนประมาณเปิดครับสู้กันมาแบบฝุ่นตลบก็เป็นน้ำต่างคนต่างไม่ยอมแล้วครับผู้ชม
เอาละครับออกมาทันใจไว้ทันตามาเดียวเดียวเที่ยวเรือกลางจะประมาณสี่สิบฝีพายไม่มีใครยอมใครแล้วครับพี่เรือเที่ยวไปสี่สิบฝีพายเดินทางมาพี่น้องมาจากมุกดาหารมาเจอกับนครพนมสุดท้ายมาเรือเริ่มเบียดเริ่มจี้เริ่มสี่เข้ามาแล้วว่ายังไงพอแป๊บ
ครับ
พอแป๊บ พอแป๊บ สุดท้ายเข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพาย คู่ที่ หก ระหว่างเรือขวัญตระกูลนาวาร่องน้ำแดงกับเรืออีแหลวลอดฟ้าปอเป็ดกาฬสินธุ์ไวๆร่องน้ำนำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือขวัญตระกูลนาวาเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับขอบคุณ